ชีวิตในเมืองกรุงเป็นชีวิตที่เร่งรีบมากทุกคน ตอนนี้กำลังขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ฝนกำลังจะเริ่มตกแล้ว ดูฟ้าดำมาก ไม่มีอะไรขัดขวางเราทั้งนั้นค่ะทุกคน เราจะไปที่ไหนก็ตามสบายเราเลย เราชอบแบบชิลๆ เราก็เลยขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ขึ้นรถไฟฟ้าตรงหน้าบ้านเลยค่ะ สถานีทิพวรรณ กำลังจะมุ่งหน้าไปที่จุดหมายปลายทางคืออ่อนนุช แต่ฉันลงศรีนครินทร์ 38 แล้วก็ขึ้นสองแถวต่อไปที่อ่อนนุชเลยจ้า ขึ้นสองแถวก็ราคา 9 บาทนะคะทุกคน ค่ารถไฟฟ้าก็ 45 บาท นั่งมอเตอร์ไซค์ต่ออีก 10 บาท รถไฟมาแล้วจ้า เรากำลังจะเข้าไปข้างในรถแล้ว คือตอนนี้ก็ลงรถไฟเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ลงสถานีรถไฟศรีนครินทร์ 38 แล้วนะคะ กำลังจะออกค่ะ ป่อนบัตรเพื่อให้ประตูเปิด เราก็ออกไปเลยค่ะ ออกไปนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน บางพื้นที่นะคะ น้ำท่วมแล้วจ้า ช่วงนี้หน้าฝนถนนก็ลื่นมากเลยนะคะทุกคน เดินทางระมัดระวังกันด้วยนะคะ ว้าว ว่าไปแล้วก็ฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ รถก็เริ่มติดแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย มาถึงห้องเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มาถึงก็ที่รักทำกับข้าวรอ นอกจากจะขยันหาเงินแล้วยังขยันยังทำกับข้าวกินเองเป็นอีก บอกเลยขยันครบเครื่องเลยที่รัก เมนูวันนี้ก็เป็นผัดกะเพราเนื้อ น่ากินมากๆ เลย เราก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ฝนตกหัวเปียก ไม่สบายนิดหน่อย สู้ๆ จ้ะ